มาชม คลิปต่อไปนะครับพระองค์ต่อไปนะครับ เป็นพระ ปางประจำวันนะครับทั้งหมด7วัน ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก จังหวัดอยุธยานะครับ เป็นเนื้อ ชินเขียวนะครับ ก็หล่อในยุค24กว่านะครับ ด้านหลังเป็นหงส์นะครับ บางพิมพ์ก็ด้านหลังจะเป็นสิงห์นะครับ แล้วก็มีอักขระขอม2ตัวคือพุทโธนะครับ เนื้อชินเขียวก็สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างในยุค เดียวกับหลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูดนะครับ มีพระเกจิอาจารย์ ในยุคเก่าก่อนก็ มีการสร้างพระ พิมพ์ต่างๆโดยใช้ชินเขียวนะครับสร้าง ก็เรียกชินสังฆวานรนะครับ ชินอุดุมพรนะครับ ก็สร้างหลายอาจารย์ มีทั้ง พิมพ์ปิดตามีทั้งพิมพ์ ต่างๆนะครับพิมพ์ยอดธงนะครับแต่องค์นี้เป็น พิมพ์พระประจำวัน ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก อยุธยานะครับ ด้านหลังก็เป็นหงส์นะครับแล้วก็มีพระ ข้างบน อักขระขอมคำว่าพุทโธนะครับ